ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎร อันเป็นที่เคารพรักนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอ จอบหมุนนะครับโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสี่ อี ตราช้างนะครับสภาพเดิมๆสวยๆครับหนึ่งหกสี่ อี สำหรับ แอล สี่สิบ แอล สามสิบหก แอล สามสี่ศูนย์แปด ได้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทครับพร้อมยอย เป็นยอยรุ่นใหม่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับน็อตยังไม่เคยแกะนะครับ สวยเดิม สีเดิม สามหมื่นสองพัน บาทครับ พี่น้องสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ แคลหกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มารับได้เลยนะครับยอยพร้อมปั่นนะครับ สวยๆนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ พี่น้องสนใจก็โทรมาครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ